เราเคยไปเที่ยวไหมลูกบางแสนเหรอ
ไม่เคยครับ
อยากไปเที่ยวไหมลูก
อยากครับ
ไปบางแสนจะไปไปดูอะไรลูก
ไปดูปลาครับ
ปลาอะไรลูก
ปลากดครับ
อันนี้หนูคิดเองลูกหรือว่าคุณครูสอนลูก
คุณครูสอนครับ
ออกจากโรงเรียนนี้เถอะลูก นอกจากจะไปเที่ยวบางแสนแล้วสถานที่เที่ยวลูกอีกอย่างที่อยากไปที่สุดที่ไหนลูก
นครนายกครับ
ไปเที่ยวอะไรเกี่ยวกับนครนายก
ไปเล่นน้ำตกครับ
น้ำตกนาง
นาง
ใช้เวลานานลูกเนาะ
นาง
น้ำตกนาง
นางนอน
นางนอน ตกนางนอน และน้ำตกวัง
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว